หากระใส่บาตรแล้วพี่น้อง วันสุดท้าย เฮ้ยจอยตัวนอนพี่บ่
พี่น้องแม่น นอนอยู่พี่
ตัวอย่างขม่ามขึ้นเนี่ยนอนอยู่พี่เลยอืม
แล้วงานตัวนี้ไปงานตัวนี้ต่อ
อืม เดี๋ยวงานนี่ก็ไปงานนั่นพี่น้อง
ไปเฮ็ดกินเลยนะ
เขาเขาจะตั้งมันนี่ได้นะเฮ้ย
เออ สบายดี
ใส่บาตรทางนี้แล้วแล้วก็เมื่ออาบน้ำไปทางนั้นต่อบ่ได้พักพี่น้องเอ้ย
แค่ยังแรกเบิ่งสิไป
อืมเห็นยังแล้วนางวะ เอาปุ่มใหญ่ๆนะก็แหละ สิเอาไปสีด ใส่บาตรทำบุญเมื่อสุดท้ายพี่น้อง
ฮัลโหล เอออาปลาเข่าเฮาเออเตรียมแล้วหรือบ่เนาะ เออกันแล้วแล้วก็แม่น เออเอามาเลยบัดนี้เนาะ เออเอา ในหน้าทางในเด้อบัดนี้เนาะเพราะว่าเอาปลาเข่ามาให้มันแล้วบัดนี้เนาะ เออเพราะว่าใส่ปลาเข้ากะถือว่าเอาซอยกันเด้อทางนอกเนาะ
ทำบุญวันสุดท้าย นำแม่ใหญ่ เหมือนพี่น้อง
เออเออ
สะจอยไปย่อผ้าขาวล่ะ
เอามาต่อกันก่อนเนาะบาทตะวันเพิ่นเตรียมแล้ว เออ
โอ้ยดีจะมันยากครับ
บ่ย่อเด้อมันเต็มเอาบ่ย่อ
เอาส่ง
เขาย่านโลกมันเต็ม
ส่งให้เรากิน
ติ๊บเก่าได้กระลอกได้ละบ้าง
ตักให้แหน่แกงหน่อไม้ ตักให้แหน่ป้าแกงหน่อไม้
ส่งหาคนละไม้บ่มีเหลือเนาะ
เด้อนะกระซ้ำนะ ทั้งกาบทั้งบ่กาบ
อย่าว่าได้ในหมกตัวดินนะผลไม้นะ
อันอันนั้นน้ำมันก็ได้แล้วอันนี้นะบ่
ขอบคุณค่ะ
ได้ใส่แล้วค่ะ
น้ำมาจะว่าเอาไปกิน
น้ำมันดิ
หวาน
หมกตัวดินนะ
หวานเผือกเบิดบ่
ยังบ่ทันตักมันบ่ซื้อ
หวานเผือกเบิดบ่
ยังอยู่แต่ว่าเฮ้ยบักลายหนึ่งพี่
หวานเผือกเบิดบ่
หวาน
เขาใช้ได้นี่ ใส่หัวที่โลด
หวานนะบ่
เอาไปทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs> ถามกันอีกได้หวานเอาบ่ <laughs> เฮ้ยตัวเสียยังเฮ้ย อันนี้ได้เสย คือแตกมาลาบมาลาบอยู่สะเดา เฮ้ยเฮ้ย
เอา
มันบ่ลูกดอก
เขามาใส่
เฮ้ยซอสจกขาวใส่ทงให้แน่ สี่ทงสำกำปั้น สี่ทง ใส่บาท กองบุญ
สี่ตอนเด้อนาง
ซอยหน่อยๆก็เอาเนาะ
สี่ตอนทำอะไรสี่ตอน
เขากำลังสิช่วย ใจเย็นๆ
สี่เลย
เขา มันเหนียว ใส่แล้วนะเอง เฮ้ยชด เฮ้ยชดก็สิช่วยแล้ว สี่ท่อน
เลย
เอาจิไปชัดสิโฮส เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อมาสุขทุกคนเด้อ
สาธุ
มีแต่อายุวันโนสุขัง
สาธุ
สารไปโลด
สาธุ
ทั่วนะ
สุขมันมานลำบากด้วยด้วยเด้อ ด้วย
จัดไปเลยยา เอากล่องถึงหน้าถึงหน้า
ปี น้ำมนต์ถือไปถึงโต
เด้อเด้อสีเด็กมันให้ถือเด้อ
สาธุ นานไอ้มิ่งลำหมาก ไอ้มิ่งหมากแห้ง
เกินเวอร์ไล่นี่
ฮานะฮานะเปียกไปขึงโต อาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์
น้ำมนต์แล้วเจ้าเจ้า
เฮ้ยถึงน้ำมนต์มันเป็นหนาวๆสั่นๆ หม้อนี่แห่งอาบอาผูน้ำมนต์นะ ก็ยังไม่ได้
ใส่บาทเรียวเรียบร้อย กินแล้วเรียบร้อย
เออวิ่งนะถ้าว่าว่าหม้อนี่แห่งอาว่าน้ำมนต์ห้วยกองยาพอบ่ฮู้ว่าบ่ได้ล้างหน้าว่า
เออ เออ อันเนาะถือว่าเออกองบุญ
ไกลแล้วทำบริดังนาซ้ำนะ
เออชาวจอยก็บ่ได้ล้างหน้าคือกัน
เออ
อืม
นั่นเนาะคนไปทำพญานาคมา
เฮ้ยตัวย่านบ่ เออ
เออเป็นมาเห็นเนาะ
อ่ะเจ้าเฮาไปทอกทิมบ่
เออเล็กน้อยเล็กใหญ่
ย่องไป
เนาะไปทำการเนาะ
บูดบ่
จะหน่อยมึงตั้งเอาแต่
เออ
บ่ได้มาทอก
เผือก
เอาถือว่าที่เรากา
เสียดายเด้
นี่เนาะ
หึ
เออไปทำบุญแล้วเนาะ
ตั้งเอาแต่เผือกจนเบิดมึงนะ
<laughs>
เออบรรดาญาติพี่น้องเขาก็จะ
มันเบิดแล้วเผือกนั่น
ยังอยู่
พ่อเมื่อเด้อเนาะเออถือว่า
เฮ้อกันกูเปียกแล้วเฒ่าเอ้ย
กินข้าวน้ำกันเพิ่นนี่เนาะ
หลวงตาออกมาอั่นสีดห่อเบิด
เจ้าบ้านเพื่อน เออนอกถือว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเออลูกหลานเฮากา
ไก่น้อยบ่ไปลูกบ่ไปมันบ่ได้แม่นอีหมีบักหลาได้นั่นน่ะ มา มันบ่แม่นลูก
เออบัดนี้แม่เฒ่าสั้นหรือว่าใครกันนั่นก็ถือว่ามี ขันหาด้วยกับข้าวต้มขนมอีกเด้อลงไปบัดภายหลังที่ว่าแล้วโชว์บุรีแล้วเพราะว่าจะได้ไปผักลำทุ่งบัดนี้เนาะเออน้ำอบน้ำหอมอีกได้บัดนี้ลูกหลานนำลงไป
โอ้ ย มื้อสุดท้ายพี่น้อง ทำบุญใส่บาตรมื้อสุดท้าย
เออโหดเนาะให้เพิ่นขึ้นเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าบัดนี้แม่นเออกาเกียมเด้อแม่
ตัวสิเมื่อแล้วเฮ้ย
เออแม่ให้ทุกคนในเด้อลูกหลานเฮาบ่แม่น
เฮ็ดเวียกแล้วจังเมื่อเฮ้ย
ข้าวต้มขนมเนาะเออกาเกียมไว้
อะลาลาลา
เออบัดนี้เนาะแล้วตัวบุรีแล้วกับเป็นลงไปวัดผู้ใดเนาะเออมีน้ำอบน้ำหอมน้ำหอมโหดเนาะเออรับทุกจากนั้นเฮากะเออนิมนต์พระสงฆ์เนาะเออมาเออนิมนต์พระเฮาเนี่ยมาเนาะเพิ่นจะได้ทำพิธีให้
เฮ้อ
เออเนาะบ่แม่นว่าสินิมนต์เองเพิ่นเองบ่ได้บุญแม่นเออบ่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะเออเฮาต้อง เออมนต์เข้ามาอันนี้เนาะเอาถือว่าประชาสัมพันธ์เติมที่นี้นั่นให้ลูกหลานเฮาได้รับรู้
เจ้าเขามากับไผจ้ะน่ะ เขามากับแม่สดบังหำเออ พออบบังหำได้สะ อยู่เฮือน มาลูกมา ป้าผูปะไปหาร้อยปะ บ่ไปหาร้อยปะผู เออบ่หัก อืม ผลก็สิมาบัดนี้ <coughs> มืดมืดกึบเลย ผลสิมาแล้ว โดย
แบ่งเป็นหกพูดเด้อพอวันเด้อ เห็นเป็นหกพูด น่าหวานนะ
กองบุญนี่ไปบ้านใดแหน่
ไปบ้านเฮาเบิดนี่
เออให้เพิ่นนั่งซื่อๆแต่เพิ่นบ่ได้เอาเมื่อ
จังหวะนี่แหละ
อยู่
มันจะว่า
โอ้
มันจะโคเลยนั่งแล้วก่อน
โอ้นั่งแล้วจังสิขอ
อืม
ขอแต่บ่ทันได้นั่งโลดเป็นอะไร
บ่แล้วบ่คือ
เพิ่นบ่เอาเมื่อดอกแต่ว่าแม่ใหญ่ยังบ่ได้เอาเมื่อบ่แม่นบ่
อ๋อคอยขอไว้เบิด
ขอไว้เบิดบ่
เอาบุญมีแต่ขอขอไว้เบิดแล้ววัน ของใหญ่บ่ซื้อบ่ขายขาดจักเทื่อนี่บ่ให้ขายขาดมีแต่ให้บูชา
เออขนมเพิ่นเที่ยวแต่แต่แย่ง <laughs> มาให้ร้านเพิ่น
สี่กอง เฮ้ย เอ้ยบิ่ง เอ้ยบิ่ง ไปตักแกงหน่อไม้มากินหน่อย บ่ บ่ทันจักเทื่อ <laughs>
มายำเลยเขาจำได้
บ่บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่ทันได้สันสันเลยหักย่อออกมานะเฮาบ่ทันจักเทื่อ
ยังนอน
โอ้ยสิไปปลุกมันให้หยังเกาะ บ้าบ่ได้มีลูกเธอได้เฮ้ย
นอนอยู่
เออ
นี่นอนนะฮะ
โอ้ย เดี๋ยวสิบ่คักไอ้ลี่ ไอ้หาพัน ลูกลงมากระหลอกได้ผัดเอาเงินลูก <laughs> เฮ้อแมวคือตัวใหญ่แท้ แมววัดบ่
ก็ไล่มันตีมันไม่วัดนะ
หากะใส่บาตรแล้วพี่น้อง วันสุดท้าย เฮ้ยจอยตัวนอนพี่บ่
งาน นอนพี่
ตัวอย่างขม่ามขึ้นน่ะนอนอยู่พี่เลยอืม
แล้วงานตัวนี้ไปงานตัวนี้ต่อ
อืม
งานพระเจ้า
เดี๋ยวงานนี่ก็ไปงานนั่นพี่น้อง
ไปเห็ดกินเลยนะ
เขาเขาจะตั้งมันนี่ได้นะเฮ้ย
เออ นี่สบายดี
ใส่บาตรทางนี้แล้วแล้วก็เมื่ออาบน้ำไปทางนั้นต่อบ่ได้พักพี่น้องเอ้ย
แก่ยังแรกเบิ่งสิฟ้า
อืมเห็นยังแล้วนางวะ เอาปุ่มใหญ่ๆน่ะก็แหละ สิเอาไปสีด
คนร้ายกว่าคนใหญ่ออก
ใส่บาตรทำบุญมื้อสุดท้ายพี่น้อง
ฮัลโหล เอออาปลาเข่าเฮาเออเตรียมแล้วหรือบ่นอ เออกันแล้วแล้วก็แม่น เออเอามาเลยบัดนี้เนาะ เออเอา ในหน้าทางในเด้อบัดนี้เนาะเพราะว่าเอาปลาเข่ามาให้มันแล้วบัดนี้เนาะ เออเพราะว่าใส่ปลาเข้ากับถือว่าเอาซอยกันเด้อทางนอกเนาะ
ทำบุญวันสุดท้าย
เออฝาก ทางคนเฮา
นำแม่ใหญ่
เฮามาย่อ
เหมือนพี่น้อง
อยู่ในเขาเจ้าย่อแล้ว
เออเออ
สาวจ่อยไปย่อผ้าขาวล่ะ
เอามาซอยกันก่อนเนาะฝากตะวันเพิ่นเตรียมแล้ว เออ
โอ้ยดีจะมันยากครับ
บ่ย่อเด้อมันเต็มเอาบ่ย่อ
มาส่ง
เอาย่านโลมันเต็ม
ส่งให้เรากิน
ติ๊บเก่าได้กระนองเนี่ยละบ้าน
ตักให้แหน่แกงหน่อไม้ ตักให้แหน่ป้าแกงหน่อไม้
ส่งหาผลไม้บ่มีเหลือเนาะ
เด้อนะกระซ้ำนะ ทั้งกาบทั้งบ่กาบ
เดี๋ยวว่าได้ในบักตัวดินนะผลไม้นะ
อันอันนั้นน้ำมันก็ได้แล้วอันนี้นะบ่
ขอบคุณค่ะ
ได้ใส่แล้ว
น้ำมาจะว่าไปกิน
น้ำมันดิ
หวาน
บักตัวดินนะ
หวานเผือกเบิดบ่
ยังบ่ทันตักมันหมดซื้อ
หวานเผือกเบิดบ่
ยังอยู่แต่ว่าเฮ้ยบักลายหนึ่งพี่
หวานเผือกเบิดบ่
หวาน
ใส่หัวที่โลด
หวานเอาบ่
เอาไปทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs> ถามกันอีกได้หวานเอาบ่ <laughs> เฮ้ยตัวเสียยังไง อันนี้ได้เสย คือแต่งมาลาบมาลาบอยู่สะเดา เฮ้ยเฮ้ย
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาปั้นเขามานะ
มันบ่ลูกดอก
เขามาใส่ถุง
เฮ้ยซอสจกขาวใส่ทงให้แน่ สี่ทงสำกำปั้น สี่ทง ใส่บาตร กองบุญ
สี่ตอนนะนาง
ซอยหน่อยๆก็เอาเนาะ
สี่ตอนทำอะไรสี่ตอน
เขากำลังสิช่วย ใจเย็นๆ
สี่
เขา มันเหนียว ใช่แล้วนะเอง เคยชด เคยชดก็สิช่วยแล้ว สี่ท่อน
เลย ห้องกระซี
เอาสิไปชัดสิโฮด เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อมาสุขทุกคนเด้อ
สาธ
อ้าวมีแต่อายุวันโนสุขังพลัง
ุ สาธ
เดุ้อ
เอา
เอาไปไปเด้อไปเด้อ
สารป้าโนด
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขๆมันๆดำๆด้วยๆเด้อ
ทั่วนะ
ด้วย
จัดไปเลยยา เอากล่องถึงน้ำน้ำถึงมือ
ปี น้ำมนต์ถือไปถึงโต
เด้อมื้อนี้เด้อซื้อเด็กมื้อนี้ให้ถือเด้อ
สาธุ นานไอ้มิ่งลำหมาก ไอ้มิ่งหมากแห้ง
เกินเวอร์ไล่นี่
ฮานะฮานะเปียกไปครึ่งโต อาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์
น้ำมนต์แล้วเจ้าเจ้า
เฮ้ยถึงน้ำมนต์มันเป็นหนาวๆสั่นๆ
เบิ้ลไปทางไหนแล้ววะ
หม้อนี่แห่งอาบอาผูน้ำมนต์นะ
ของแม่บ่ได้ล่าง
ก็ยังไม่ได้
บ่ได้ล่าง ใส่บาทเรียวเรียบร้อย กินแล้วเรียบร้อย
เออวิ่งนะถ้าว่าว่าหม้อนี่แห่งอาบว่าน้ำมนต์ห้วยกองยาพอบ่นุ่งว่าบ่ได้ล้างหน้าว่า
พออะไร
เออ เออ
ไกลแล้วทำเวลาด้านหนาซ้ำนะ
เออชาวจอยก็บ่ได้ล้างหน้าคือกัน อืม
กินได้เยอะ
เฮ้ยตัวย่านบ่ เออ
อ่ะเจ้าเฮาไปถอกถิ่มบ่
จะหน่อยมันตั้ง
เอ้าบ่ได้ไปถอกเลย
เอาถือว่า
สิได้เด้
นี่เนาะ
ฮะ
ตั้งมาแต่เพื่อจะเบิดมึงนะ
<laughs> มันเบิดแล้วเผือกนั่น
ยังอยู่
เออกันกูเปียกแล้วเถ่าเอ้ย ลวงตาออกมาอันสีดห่อเบิด
เออ หรือว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเออลูกหลานเฮากา
ไก่น้อยบ่ไปลูกบ่ไปมันบ่ได้แม่นอีหมีบักหลาได้นั่นน่ะ มา มันบ่แม่นลูก
เออบัดนี้แม่เฒ่าสั้นหรือว่าใครกันนั่นก็ถือว่ามี ขันห้าด้วยกับข้าวต้มขนมอีกเด้อลงไปบัดภายหลังที่ว่าแล้วโชว์บุรีแล้วแต่ว่าจะได้ไปผักลังทุกวันนี้เนาะเออน้ำอบน้ำหอมอีกได้บัดนี้ลูกหลานนำลงไป
โอ้ ย มื้อสุดท้ายพี่น้อง ทำบุญใส่บาตรมื้อสุดท้าย
เออโหดเนาะให้เพิ่นไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าบัดนี้แม่นเออกาเกียมเด้อแม่
ตัวสิเมื่อแล้วเฮ้ย
เออแทงให้จุเพิ่นในเด้อลูกหลานเฮาบ่แม่น
เฮ็ดเวียกแล้วจังเมื่อเฮ้ย
ข้าวต้มขนมเนาะเออกาเกียมไว้
ลาลาลา
เนาะแล้วตัวบุรีแล้วกับเป็นลงไปวัดผู้ใดเนาะเออมีน้ำอบน้ำหอมน้ำหอมโหดเนาะเออรับทุกจากนั้นเฮากะเออนิมนต์พระสงฆ์เนาะเออมาเออนิมนต์พระเฮาเนี่ยมาเนาะเพิ่นจะได้ทำพิธีให้
เฮ้อ
เออเนาะบ่แม่นว่าสิไปปลุกเองให้เพิ่นเองบ่ได้บุญแม่นเออบ่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อเนาะเออเฮาต้อง
อืม
เออบุญเข้ามาอันนี้เนาะเอาถือว่าประชาสัมพันธ์ตื่นที่นี้นั้นให้ลูกหลานเฮาได้รับรู้
เจ้าเขามากับไผจ้ะน่ะ เขามากับแม่สดบังหำเออ พออบบังหำได้สะ อยู่เฮือน มาลูกมา ป้าปู่ปะไปหาร้อยปะ บ่ไปหาร้อยปะปู่ เออบ่หัก อืม ผลกสิมาบัดนี้ <coughs> มืดมืดกึบเลย ผลสิมาแล้ว โดย
แบ่งเป็นหกพูดเด้อพ่อพันเด้อ เห็นเป็นหกพูด หน้าหวานนะ
กองบุญนี่ไปบ้านใดแน่
ไปบ้านเฮาเวิร์ดเนี่ย
เออให้เพิ่นนั่งซื่อๆแต่เพิ่นบ่ได้เอาเมื่อ
จังหวะนี่แหละ
อยู่
วันเดว่า
โอ้
วันเดโคเลยนั่งแล้วก่อน
โอ้นั่งแล้วจังสิขอ
อืม
ขอแต่บ่ทันได้นั่งโลดเป็นอะไร
บ่แล้วบ่คือ
เพิ่นบ่เอาเมื่อดอกแต่ว่าแม่ใหญ่ยังบ่ได้เอาเมื่อบ่แม่นบ่
อ๋อคอยขอไว้เบิดนะ
ขอไว้เบิดบ่
บ่บุญมีแต่ขอขอไว้เบิดแล้ววัน ของใหญ่บ่ซื้อบ่ขายขาดจักเทื่อนี่บ่ให้ขายขาดมีแต่ให้บูชา
เออขนมเพิ่นเที่ยวแต่แต่แย่ง <laughs> มาให้หลานเพิ่น
สี่กอง เฮ้ย เอ้ยบิ้ง เอ้ยบิ้ง ไปตักแกงหน่อไม้มากินหน่อย บ่ บ่ทันจักเถื่อ <laughs> บ่บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่ทันได้สันสันเลยหางย่อออกมานะเฮาบ่ทันจักเถื่อ
ลูกก็มานอนนั่นน่ะแล้วบอก
โอ้ยสิไปปลุกมันให้หยังเกาะ บ้าบ่ได้มีลูกเธอได้เฮ้ย
ลูกเธอนอนอยู่
เออ
ยังนอนอยู่นี่นอนนะฮะ
ผมไปหาผมเห็นสมองมันเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวสิบ่คักไอ้ลี่ ไอ้หาพัน ลูกลงมากระหลอกได้ผัดเอาเงินลูก <laughs> เฮ้อแมวคือตัวใหญ่แท้ แมววัดบ่
ปากกาเมื่อจะเศร้าบ่เจ้า
อันนั้นกินอะไรเก่านะ เมื่อเช้าย่อแล้วเมื่อนะ
โอ้ยไอ้มิ่งเราบ่ได้เมื่อได้มื้อนี้น่ะ
ว่าพื้นเนี่ยว่าจะเมื่อไข่แต่เช้า
บ่เราอ่ะแล้วแล้วเบิดเราจังสิเมื่อเราอ่ะ
แต่ว่าบ่เมื่อแต่เช้าก็ซอยเรียกแล้วไม่มีจะเมื่อซอยอ้ายก่อน
วันอาทิตย์เบิดมื้อเราอ่ะมื้อนี้
จะเพิ่นในโลกก็จะโลกแต่ว่าคือว่าอะไร
ไปพังรถแหละสิเกี่ยวหยังกับเพิ่น
ไปสั่น
ป้า ให้เวลาแบ่งกันก่อนแน่
ลูกหลานก็ต้องลงเบิด
เราลงไปกดดันหลาย ยังทันแบ่งซ้ำ
แบ่งเงิน
แบ่งไว้แต่อยู่เพื่อนลูกว่าแบกไก่แดงอะไรกันแล้ว
โอ้ยไปก็จะก็ไปแบ่งกัน
แบ่งเงินในใช้ระบาด
ในต้น
ในบาทในต้น
แบ่งแล้วเลยได้ล่ะ
เขาจะแบ่งอยู่เฮือนไปได้อ้าย
แบ่งอยู่เพื่อนอยู่แล้ว
ใส่ธงไผธงมัน
ใส่ถุงเรียบร้อย แต่ว่าเรียบร้อย
<laughs>
ไปเงินหลังไหน
โอ้ยไอ้แคทเหยียบมาอย่างเงี้ยล่ะ
มาบางลาย
เอามาแต่
นี่เนาะเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นเว้ากันแล้ว มาพัฒนา งานของเขานอน ได้ลายของหมู่ ว่าคนจริง เขาเพิ่นเว้าเนาะ งาน